สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามข่าวเรื่องการเตรียมการเปิดให้บริการรถไฟชานเมืองสายสีแดง และสถานีกลางบางซื่อกันบ้างที่ล่าสุดนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่านายกรัฐมนตรีเตรียมลงตรวจเยี่ยมสถานีกลางบางซื่อและร่วมทดสอบการเดินรถไฟชานเมืองสายสีแดงในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ พร้อมยืนยันว่ามีกำหนดทดสอบการเดินรถเสมือนจริง ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะรัฐมนตรีจะลงตรวจเยี่ยมสถานีกลางบางซื่อและร่วมทดสอบการเดินรถไฟชานเมืองสายสีแดงจากสถานีกลางบางซื่อถึงสถานีดอนเมือง นายศักดิ์สยามบอกด้วยนะครับว่าขณะนี้ได้มีการวิ่งทดสอบขบวนรถไฟชานเมืองสายสีแดงมาระยะหนึ่งแล้วและจะทดสอบการเดินรถเสมือนจริงในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะให้ประชาชนร่วมใช้บริการโดยยังไม่เก็บค่าโดยสาร จากนั้นในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเปิดเดินรถเชิงพาณิชย์โดยกำหนดค่าโดยสารให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนความคืบหน้าในการก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อตอนนี้มีความคืบหน้า เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าเปิดให้บริการได้ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นการรองรับรถไฟชานเมืองสายสีแดง ซึ่งสถานีกลางบางซื่อจะเป็นศูนย์กลางของระบบคมนาคมขนส่งของประเทศ มีองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่นหรือใจกล้าเป็นที่ปรึกษาช่วยวางแผนในการพัฒนาเชิงพาณิชย์และเพื่อเพิ่มศักยภาพทั้งพื้นที่สถานีและพื้นที่โดยรอบสถานี พร้อมกันนี้ยังระบุว่าการรถไฟจะมีการจัดหาหัวรถจักรไฟฟ้า เข้ามาลากขบวนรถโดยสารแทนหัวรถจักรดีเซลที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในสถานีกลางบางซื่อ ส่วนค่าก่อสร้างของสายสีแดงที่เพิ่มขึ้นที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ตอนนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยและใจกล้าได้ตรวจสอบเบื้องต้นและประเมินแล้วพบว่ามีเนื้องานที่เพิ่มขึ้นเป็นเงินประมาณ เก้าพัน ล้านบาทเป็นค่าก่อสร้าง หกพัน ล้านบาทและภาษีมูลค่าเพิ่ม สามพัน ล้านบาทซึ่งได้รายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบด้วยวาจาแล้ว รถไฟชานเมืองสายสีแดงเป็นเส้นทางสำคัญ นอกจากจะเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาการจราจร ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทาง เชื่อมกลางเมืองกับชานเมืองแล้ว ยังถือเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาของไทยที่ก้าวข้ามไปอีกขั้น ซึ่งช่วยในการยกระดับเศรษฐกิจ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของต่างชาติด้วย และนี่แหละครับเหตุผลที่ก่อนหน้านี้คนไทยเข้าเคืองนักเคืองหนา กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนปัจจุบัน ที่ท่านไปแตะเบรก จนต้องพร้อมใจกันเรียกร้องท่านอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์กลับมา และในทางกลับกัน เมื่อท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามท่านเริ่มเข้าใจเรื่องนี้ และเดินหน้าเต็มสูบ ก็เชื่อว่าท่านอาจจะกลายเป็นฮีโร่ได้ทันทีเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ขอฝากทบทวนเรื่องของ บี อาร์ ที ภูเก็ตด้วยนะครับ ไหนๆจะทำทั้งที เมืองท่องเที่ยวระดับโลก มันต้องให้สมศักดิ์ศรีกันหน่อยครับ